หลายคนมาถามมากนะครับ ติดเหลือง ติดเหลืองเนี่ยคือเนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เองนะครับ มันเกิดจากอะไร คือเอาง่ายๆคือเดือนแรกจำไว้เลยนะ ใครที่เปิดโหมดมืออาชีพ หรือว่าเปิดเพจเนี่ยเดือนแรกจำไว้เลยยังไงคุณก็ต้องติดเหลือง ติดเหลืองคือเราลงคลิปยังไม่เยอะเราลงคลิปยังไม่เยอะ บางคนคือลงแต่คลิปเดียว แต่คลิปสตรีมเนี่ยหรือคลิปยาวนี่คือลงน้อย น้อยมาก แต่ไม่ลงสม่ำเสมอไงพอ 15 วันก็ยังติด พอ 1 เดือนก็ยังติดนะครับมันเป็นอย่างนี้ และอีกกรณีหนึ่งคือเราเปิดเพจ2ทั้งโปรไฟล์แล้วก็เพจนะครับ เอาคลิป 1 คลิปเนี่ยไปลงทั้งโปรไฟล์แล้วก็เพจ ก็คือเนื้อหามันก็จะซ้ำไง มันเป็นอย่างนี้นะครับ เคยเปลี่ยนไหม และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเอาไปเอาคลิปคนอื่นมาลงเอาไปดาวน์โหลดคลิปคนอื่นมาลงนะครับ มีเสียงพิณเสียงแคนเสียงดนตรีต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ มาใส่มันก็ต้องติดเหลืองนี่ครับมีไหมถ้ามีก็ไปดู อันนี้คือคนเปิดเพจเดือนแรกจะเจอภายในเหลืองโปรไฟล์ก็เหมือนกันเปิดโหมดมืออาชีพจะเป็นเหลืองๆแบบนี้นะครับ พอ 1 เดือนหายไปเนี่ยผ่านไปเนี่ยพอเราลงคลิปมันก็จะเยอะอยู่แล้วถูกต้องไหมแล้วทีนี้มันขึ้นอยู่กับเราทำผิดทีนี้เหลืองนี่หายไปแล้วนะภายใน1 เดือนเหลืองนี่หายไปแล้ว ทีนี้อะไรจะตามมาคือแดง เห็นแดงไหมที่ติดตรงในช่องที่2นะตรงเครื่องมือในสตรีมนะที่ติดบอกว่าติดช่องยังไม่ผ่านนะนโยบายการสร้างรายได้ อันนี้แหละคือลองคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะมีแบบว่าโล่แดง อันนี้แหละคือนโยบายตัวนี้โล่แดง อันนี้คือมันจะไล่แบบ step แบบนี้ step ตัวนี้มันจะมีวิธีแก้ของมันนะครับเพื่อนๆวิธีแก้คือให้หายติดเหลืองทำยังไงล่ะ แต่ถ้าคุณเอาง่ายคือถ้าคุณลงคลิปแล้วมันมีเสียงเพลงเสียงดนตรีเสียงพิณต่างๆเนี่ยคุณเอาไปเอาคลิปคนอื่นมาลงเอาง่ายคือเรารู้ดีอยู่แล้วว่าเราทำอะไรในคลิปเรา จริงๆ อย่างเช่นมีเสียงเพลงเราไปก๊อปคนอื่นมาเราใส่ดนตรีต่างๆนู่นนี่นั่นน่ะยังไงมันก็ผิดนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีในกรณีที่ผมพูดเนี่ยคือก็ไม่ต้องลบมันเป็นอย่างนี้คือติดเหลือง แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรแล้วโอเคฉันก็ถ่ายเองถ่ายเองก็ต้องรอให้1 เดือนผ่านไป พอ 1 เดือนผ่านไปคุณลงคลิปเยอะๆมันก็จะหายเองอัตโนมัตินะถ้าคุณไม่ทำผิดกฎอะไรเลยนะแต่ถ้าคุณทำผิดปุ๊บเนี่ยเหลืองมันจะหายเลยละภายใน1 เดือนแดงติดแดงมันก็จะเริ่มมานโยบายตรงที่2ตรงในสตรีมนะครับมันก็จะเริ่มมาแล้วโอเคคุณยังไม่ผ่านมันเป็นอะไรมันก็กลับมาข้อเดิมนะคุณใส่ดนตรีเสียงพิณเสียงแคนโลโก้ต่างๆเส้นลายน้ำ คุณก็ต้องไปลบออกถูกต้องไหมแต่ถ้าคุณไปลบแล้วทำยังไงอ่ะคุณไปลบมันก็เปิดสร้างรายได้ไม่ได้ นะครับแดงเนี่ยติดแดงในโล่แดงเนี่ย นะครับเขาจะไม่ให้ส่งตรวจสอบนะไม่เหมือนเครื่องมือการสร้างรายได้นะครับถ้าติดแดงปุ๊บเนี่ย ต้องไปลบคลิปแล้วก็ส่งตรวจสอบแต่โล่แดงไม่มีการส่งตรวจสอบนะครับให้คุณไปรู้เองว่าคลิปไหนผิดพอคลิปไหนผิดถ้าคุณก็ไปลบ อันนี้แหละมันจะเป็นขั้นเป็นตอนไปอย่างเงี้ยติดเหลืองมาติดแดง นะครับพอแก้หายแดงเสร็จปุ๊บ มันก็เปิดสร้างรายได้ได้แบบนี้นะครับให้เพื่อนๆเข้าใจแบบนี้นะครับ